สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผมนะครับ Tei CH กันอีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้เราจะมาทำ6สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเกม Anime Champion แต่ว่าถ้าใครมีอะไรที่คิดว่าคนอื่นยังไม่รู้เนี่ยสามารถเมนไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับจะได้ให้ข้อมูลทุกๆคนแล้วก็ให้ข้อมูลพี่ด้วยแต่ว่า6สิ่งนี้ที่พี่รวบรวมมาเนี่ยคือคำถามที่พี่เจอใน stream ค่อนข้างบ่อยนะฮะเพราะไม่มีแบบว่า buff รุ้งคู่อะไร buff ดำคู่อะไรนะฮะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะโดยเฉพาะ buff ดำมันมี2 buff ก็คือมันคู่กันก็ดีอยู่แล้วป่ะงั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ถ้าถึง200ไลค์พี่อาจจะทำคลิปที่มีสาระแบบนี้ขึ้นไปอีก1คลิปนะครับโอเคไปดูกันเลย คำถามแรกนะครับผมหรือว่าสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เนี่ยอันดับแรกก็คือ Cosmic เนี่ยเปอร์เซ็นต์ออกแต่ละด่านเนี่ยเท่ากันหรือเปล่าอันนี้คือผมจะบอกเลยนะฮะว่ามันมีให้เห็นเลยนะฮะว่ามันไม่เท่ากันนะฮะอันนี้คือผมเปิดคูณ2ด้วยนะฮะสำหรับ root 47 ชั่วโมงคือผมไม่ได้ทำแบบว่ามาพิสูจน์อะไรหรอกนะคือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่า Cosmic ด่านในท้ายเนี่ยมันจะหายากกว่าเทียบกับเปอร์เซ็นต์อันนี้คือดู mythic หรือว่าดูทุกๆอย่างก็ได้นะฮะคือ common เนี่ย 22.2 กับ mythic 0.28% เราลองย้อนกลับไปที่ด่านแรกนะฮะอ่ะนี่คือด่านแรกนะครับ mythic ตอนแรก 0.28% นะฮะอันนี้คือ 1.2 นะครับแต่ common น่าจะไม่น่าเกี่ยวนะครับผมว่าแต่ไอ้ mythic เนี่ยคือดูออกนะฮะว่าอันนั้นมันหาง่ายกว่านะครับ แล้วแปลว่า Cosmic เนี่ยด่านแรกเนี่ยมันจะหาง่ายกว่าทุกคนเลยสามารถเอาไปทำ Cosmic Ascent ได้นะครับเดี๋ยวผมไปลองเทียบด่านอื่นดูนะฮะด่าน Curse ก็ได้ 0.4 นะครับยังไม่เท่าด่านแรกไม่ใช่สิยังไม่เท่าด่านท้าย 0.4% นะครับคือยังไม่เท่าด่านท้ายเลยนะครับเนี่ยทุกคนดูด่านท้ายนะ 0.28 คือต่างกันแบบเกือบเท่าหนึ่งเลยนะครับมันก็ไม่เชิงเท่าหนึ่งหรอกก็ 0.12 ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับโอเคประมาณนี้คำถามที่2นะครับที่เจอกันค่อนข้างบ่อย Cosmic หายังไง ก็ง่ายๆเลยครับ Cosmic นี่ผมพูดแบบว่าไม่ได้กวนนะคือสุ่มไปเรื่อยแบบนี้จริงๆนะฮะสุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับว่าถ้าได้ Cosmic เนี่ยสุ่มแล้วมันจะขึ้นมาเป็นยังไง ประมาณนี้ Cosmic คืออะไรก็คือเนี่ยครับเนี่ยนี่คือ Cosmic หายังไงก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเราอยากได้แบบเร็วๆเนี่ยก็ไปสุ่มด่านแรกนะครับนี่เป็นความรู้ใหม่ของทุกคนแหละผมว่านะแต่ถ้าคนไหนที่ดูแล้วพี่ก็ต้องขออภัยโทษด้วยนะฮะประมาณนี้เลยครับผมทุกคนนี่ โอเคคำถามต่อไปเลยเราไปแบบเร็วๆนะครับเพราะว่ามันมีหลายสิ่งเหลือเกินนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าสาระหน่อยใครคิดว่าคนอื่นยังไม่รู้เนี่ยสามารถเม้นต์มาบอกได้นะครับหรือว่ามีข้อไหนที่พี่ตกหล่นไปก็ขอโทษจริงๆนะครับ Godly Cosmic เนี่ยถ้าทุกคนได้เนี่ยแอนิเมชันมันจะต่างไปจากเดิมมากนะครับเดี๋ยวพี่จะเอารูปให้ดูว่าถ้าได้แอนิเมชันเนี่ยคืออย่างแรกที่เห็นเลยแบบสังเกตได้นะฮะจะเป็นดาวตกนะครับจะมีดาวตกสีม่วงหล่นลงมา ประมาณนั้นนะครับ คือตอนแรกพี่เคยทำคลิปไอ้สุ่ม AFK 40 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วพี่คิดว่ามันต้องหมุนดาว2รอบแต่จริงอ่ะคือมันหมุนดาว2รอบมาถูกแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจุดแรกที่สังเกตได้อันดับแรกคือมันจะมีดาวตกก่อนนะครับสำหรับ Cosmic Godly คือมันจะไม่เหมือนกันเลยและแอนิเมชันมันจะเท่มากแต่ว่าพี่ไม่เคยได้นะครับก็รอดูคลิป50กระป๋องนะครับพี่ก็ต้องใช้เวลาเก็บค่อนข้างนานนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์นะ2ไลค์คลิป Cosmic 50กระป๋องอาจจะกลับมา แต่ว่าน่าจะมาแหละผมได้เท่าไหร่ผมก็เอาเท่านั้นแหละเพราะว่าพี่จะ AFK ทั้งหมด4วันนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างคำถามต่อไปเลยนะครับผมสปิริตแมวนะครับที่มี status หายังไงโอเค ต้องย้อนกลับไปที่ทุกๆด่านนี้นะครับคือพี่หาแค่ด่านเดียวคือด่าน Pirate Town นะครับผมจะลองหาด่านนี้ดูนะครับผมว่าด่านนี้มีตัวแมวหรือเปล่าแนะนำนะครับใครมีที่บินก็บินไปเถอะครับเพราะว่าถ้าบินได้เนี่ยมันก็จะดีหน่อยเอาเป็นว่าแมวเนี่ยผมหาไม่ค่อยเก่งนะด่านเนี่ยแต่ว่าถ้าใครหาได้ก็ถือว่าเยี่ยมครับผมหาเป็นอยู่ด่านเดียว Pirate Town ครับคือผมจะพยายามบอกจุดเท่าที่ผมรู้นะครับเวลาผมเช็คเนี่ยอย่างแรกผมกด V ค้างแล้วก็กดเดินมาครับเช็คจุดแรกคือจุดตรงนี้1จุดแล้วก็แถวเนี้ย2จุด3จุดครับมันอยู่แถวนี้2 ถึง 3จุดนะแล้วก็เช็คข้างๆรถถังนะครับโอเคแล้วผมก็จะเช็คตรงนี้ด้วยครับนี่1จุดแล้วก็ตรงนี้1จุดโอเคครับแล้วก็ผมก็จะเช็คไอ้นี่อีก1จุดคือค่อนข้างเช็คเยอะนะครับแต่ว่ามันผมเช็คจนชินละแล้วก็หลังตึกเนี้ยอีก1จุดนะครับผมแล้วก็หลังบ้านนี่ไงตรงนี้เจอแล้วพอดี1จุดประมาณนี้ โอเคแล้วหาแมวเอาไปทำอะไรทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเรากดแมวเนี่ยเราจะได้เหรียญอันนี้มานะเรียกว่า Talent Token นะครับ Talent Token คืออะไร จะสามารถทำให้น้องเนี่ยอัพค่า status ของตัวละครต่างๆได้นะครับก็คือเห็นไหมอันนี้คือพี่ยังขั้นดีอยู่เลยนะเดี๋ยวลองไปอัพกันดีกว่ามันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ปะ สามารถล็อกได้ครับกับล็อกไม่ได้ถ้าเราล็อกเนี่ยก็จะเพิ่มมาจาก1เป็น2นะครับถ้าจะ2จะกลายเป็น4ถ้าล็อกเยอะนะโอเคเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับประมาณนี้หา status นี่ครับโอ้ได้ S เลยเว้ยก็ล็อกได้แล้วก็สุ่มก็จะเสียมากกว่าเดิมโอ้แล้วเป็น S ดวงดีมาก <laughs> โคตรดวงดีเลยสุ่มจริงๆแม่งไม่ดวงดีขนาดนี้ทุกคนพี่บอกไว้ก่อนโอเคประมาณนี้นะครับต่อไปสิ่งที่5นะครับผมก็คือใส่2 quirk ยังไงนะครับก็คือน้องๆถามกันมาเยอะมากครับว่าพี่เต้ยครับใส่2 quirk เนี่ยใส่ยังไงหรือว่าสุ่ม buff 2 buff เนี่ยทำยังไง เนี่ยแบบเนี้ย ก็ตอนแรกอะคือเราจะมีแค่ช่องเดียวใช่ไหมครับเอ้ยอันนี้ผมทำแล้ว2ช่องอ่ะอันนี้ช่องเดียวคือมันจะล็อกไว้อีกช่องหนึ่งใช่ไหมครับโอเคก็คือวิธีการทำให้มันปลดล็อกเนี่ย2ขั้นเนี่ยทำง่ายๆครับนี่มันจะมี2ตู้ Ascension 1 กับ Ascension 2 แต่ว่าพี่เพิ่งได้ความรู้มาอีกนะครับว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตู้1นะถ้าเปิดตู้2ได้ก็ใช้ตู้2ไปเลยครับผมจะใช้ เป็นตัว Godly แล้วกันผมน่าจะได้ใช้ Godly อยู่นะนี่ครับผมขอเลือกตัวนี้แล้วกันแล้วก็เอาตัวซ้ำกันครับ1ตัวใช้เศษ10นะครับผมนี่ขั้น1ละต่อไปก็ขั้น2ครับคือตอนนี้ขั้น1เนี่ยคือมันยังไม่สามารถที่จะสามารถ เขาเรียกว่าไงนะสุ่ม2 quirk ได้นะครับผมทำให้ดูนี่ครับคือมันยังไม่สามารถทำได้นะคือต้องไปอัพเป็นขั้น2ก่อนนะครับแต่ว่าขั้น1จะได้ damage ที่แรงขึ้นกว่ายังไม่ได้อัพขั้นนะครับโอเคเราอัพขั้น1ก่อนเลยดีกว่าเอาตัวซ้ำกันนะผมเลือกตัวธรรมดาแล้วกันผมใช้เศษ50ใช้เยอะมากนะทุกคน50เนี่ยโอเคอัพไปเลยเรียบร้อยครับขั้น2แล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับว่าถ้าอัพขั้น2แล้วมันจะสามารถใส่2 quirk ได้นะครับนี่ครับขั้น2สามารถใส่2 quirk ได้แล้วฮะก็ตามนี้ครับอย่าลืมมาไปทำตามนะคนไหนที่ยังไม่ได้ทำโอเคปะร้าน Nemo Shop บริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกมีหลายแบบเช่นไก่ตัน6หมัดไก่ตัน V4 tier 10และ tier 1ใครสนใจไปจัดกันได้เลยนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะจ๊ะน้องชายแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับผมวิธีฟาร์ม damage นะครับหรือว่าฟาร์มไปตรงตัวหมัดเนี่ยทำยังไงให้ได้เยอะๆนะครับผมเห็นบางคนแบบเล่นมาพอๆกับพี่เลยนะ400ชั่วโมงเนี่ยคือตอนนี้ผม491ใช่ไหมบางคนยัง300 400คือ ยังได้แสน200,000อยู่เลยครับ300,000เลยประมาณเนี้ยแต่ผมเนี่ยมาไกลเหมือนกันนะ700,000คือผมคิดว่าวิธีการที่ทำให้ตัวเองแบบได้ damage เยอะเนี่ยคือทุกคนจะต้องอัพตัว lucky นะบางคนจะถามว่าพี่เต้ยครับอัพตัว lucky หรือเปล่าผมบอกเลยว่าควรอัพนะครับให้ตันผมตันทุกตัวเลยนะเห็นปะเวล110เพราะว่าเวลาเรา AFK เนี่ยทำ damage ให้มันเนี่ยด่านใหม่ๆใช่ไหมมันจะโหดขึ้นนะครับโหดขึ้นที่นี้คือเลือดมันจะเยอะขึ้นเนี่ยเลือด 2B อ่ะทีมในพี่ตีโคตรนาน เวลาพี่จะฟาร์ม AFK พี่ก็กดสุ่มอย่างเงี้ย มันก็จะตีไปฟาร์มอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเนี่ยวิธีการฟาร์มยังให้ไวที่สุดสำหรับพี่คือสุ่มไข่แล้วก็ AFK ตรงมอนไม่ต้องไป AFK ตรงบอสนะผมย้ำนะอย่า AFK ตรงบอสนะครับเพราะว่ามันทำให้คุณเสียเวลาในการฟาร์ม damage ยังไงอะผมพาไปอ่ะพี่สุ่มนะครับแล้วดูเลือดบอสครับแล้วมอนพี่ตี 3-4 ตัวแล้วก็ว่าบอสจะตายครับอย่าทำนะทุกคนพี่บอกไว้ก่อนก็สำหรับคนที่อยากจะฟาร์มนะไม่ต้องทำแบบนั้นแต่ถ้าคนที่อยากจะฟาร์มก็ทำอย่างที่พี่บอกครับแต่ถ้าคนไหนที่บอกไม่ได้อยากฟาร์ม damage อะไรมากมายก็ทำแบบที่น้องเคยทำก็ได้ไปตีบอสตีอะไรเงี้ยแต่ถ้าสำหรับพี่เนี่ยทำแบบเนี้ยแป๊บเดียวนะพี่ได้วันละแสนนะครับแสนกว่าๆนะครับจริงๆค่ามอนได้วันละแสนเลยนะ AFK อ่ะ10 ชั่วโมงเองมั้งผมแป๊บเดียวได้นะฮะแสนหนึ่งแสนหนึ่งถ้า AFK ทุกวันทั้งวัน24 ชั่วโมงก็300,000ผมว่ามีนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ AFK นะครับทุกคนประมาณนี้ครับ6สิ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นี่ครับแต่ถ้าใครที่ดูแล้วก็ขออภัยโทษนะทุกคนนะแล้วก็ใครที่มีอะไรที่แบบอยากจะแนะนำคนดูพี่หรือว่าอยากจะแนะนำพี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับคลิปนี้ขอเป็นสาระนิดนึงโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าซีคนด้วยแบบครับจุ๊บๆไปแล้วครับน้องชายอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ